พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 ในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ข้อควรระวัง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสำหรับในช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60% 80% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงโดยมีฝนตกหนักมากในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60% 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงภาคกลางในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 มีฝนฟ้าคะนอง40% 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนในช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 มีฝนฟ้าคะนอง60% 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60% 80% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง